เคยได้ยินค่ะ ไปศึกษามาแล้วก็พอรู้บ้างว่าแบบการนวดหน้าอกเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะแจนก็ทำหน้าอกมาครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ วันนี้แจนก็จะมานวดหน้าอกก็ไม่เคยนวดมาก่อนเลย แต่ว่าเคยได้ยินมาว่าถ้านวดแล้วเนี่ยหน้าอกมันจะนิ่มมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น
หลังจากทำหน้าอกไปครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าแอฟยังไม่เคยนวดหน้าอกเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แอฟจะมานวดหน้าอกที่จาเรมคลินิก
เชงเองนะคะ นี่ก็ครบหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็ได้เริ่มงามยามดีในการนวดน้องหน้าอกแล้วนะคะ ก็หลังจากทำมาหนึ่งเดือนครึ่งก็ต้องบอกว่าน้องอยู่ได้อย่าง perfect มากๆเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าก็สวยขึ้น
เรื่องความเจ็บก็คือไม่กลัวเลยเพราะว่าตอนนี้มันไม่เจ็บแล้ว ถ้านวดก็แบบอยากให้หน้าอกมันนิ่มขึ้น ให้มันแบบธรรมชาติกว่านี้อีก
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจ็บไหมหรือว่าใช้เวลานานหรือเปล่า
แล้วตอนนี้นะคะหญิงฉิงก็จะมานวดหน้าอกกับพี่คนนี้กัน ก็ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเขินที่แบบว่า เขาจะมานวดแบบปีบๆแบบปุ๊บปุ๊บ
คุณหมอบอกว่าการนวดหน้าอกจะทำให้หน้าอกเรานิ่มขึ้นแล้วก็เหมือนธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะคะแจนก็พร้อมนวดมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้แจนจะมาลองนวดกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่านวดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
ยังไม่เคยนวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องใช้เวลานวดนานแค่ไหนคะ
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ
ค่ะ เราต้องจำเป็นต้องนวดบ่อยแค่ไหนคะ
ก็ประมาณสักเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ
ถ้าสมมติบ่อยกว่านั้นล่ะอาทิตย์หนึ่งสามสี่ครั้งอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ควรค่ะแนะนำสักเดือนละครั้งหรือว่าเร็วสุดคือสามอาทิตย์ครั้ง
แล้วถ้าสมมติว่าแบบนวดเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
นวดเองที่บ้านสามารถนวดได้ทุกวันเลยค่ะแนะนำตอนที่เราอาบน้ำได้เลย
อืม อืม
ส่วนมากแล้วจะมีสอนท่านวดง่ายๆให้ไปนวดเองด้วยค่ะเดี๋ยวก็จะสอนนวดเหมือนแบบให้คลึงเน้นคลึงด้านข้างให้นวดตอนอาบน้ำตอนที่ถูสบู่จะนวดง่ายขึ้นใช่มันจะไม่ตึงไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไงต่อ
อ๋อ
สบายชิล
เอาไม่จะจี้ใช่ไหมปกติ
ไม่ค่ะ
การนวดหน้าอกมันช่วยอะไรบ้างอะพี่นอกจากทำให้หน้าอกนิ่มแล้ว
มันทำให้ฟูขึ้นค่ะและที่สำคัญทำให้เข้าที่เร็วขึ้น
อ๋อ
ใช่
การนวดนี่มันทำให้แบบทรงสวยขึ้นไหมคะหรือว่า
ใช่ มันจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
จริงบางคนก็จะกระจี้นะสาวนิดนึงก็จะกระจี้เจ็บปะนะ
ไม่เจ็บอะ
รู้สึกสบายตอนแรกนึกว่าจะจักกะจีเตรียมหัวเราะแล้วอะแต่ว่ามันแบบเพลิน
ถ้าตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันห่างมันจะชิดขึ้นเดินวิ่งมันจะเด้งดึงดังเหมือนนมจริงๆค่ะ
อ๋อมันได้ยินอย่างว่า
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้แบบว่าขนาดนวดครั้งแรกนะคะ ถ้านวดครั้งต่อๆไปก็คงจะมีความแบบนิ่มแล้วก็ดูทรงสวยขึ้นนะคะ
เราทุกคนจะต้องหลงความนิ่มมาเข้าใจปะไอ้หนู
ค่ะหลังจากที่นวดเสร็จนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบมันสบายมากแล้วก็เพลินมาก จะเป็นคนบ้าจี้ใช่ไหมคะ ก็แบบไม่จั๊กจี้เลยมีแบบนิดนึงบางจุดอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบสบายมากแล้วก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ
มันไม่ได้รู้สึกจั๊กจี้อย่างที่คิดนะทุกคน ขอบคุณนะคะพี่นุชที่นวดให้หนูนะคะ ไว้หนูจะมาทุกๆเดือนเลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่า วิธีการนวดอะค่ะมันทำให้รู้สึกฟีลกู๊ดมากก็คือเป็นการผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ที่ดีมากเลยนะคะยังไงชินก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะที่ทำหน้าอกอย่าละเลยการนวดหน้าอกนะคะจริงอยู่ว่าการนวดที่บ้านน่ะมันก็เป็นวิธีการนวดเนาะแต่ถ้าสมมติเรานวดได้ถูกต้องและถูกหลักการมากขึ้นน่ะจะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพของซิลิโคนกับหน้าอกของเราอยู่ได้นาน
จาเรมคลินิกนะคะ นอกจากจะเสริมหน้าอกแล้วนะคะ เรายังมีบริการหลังนวดให้ด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากมีหน้าอกสวยๆต้องจาเรมคลินิกเท่านั้นค่ะ